ครับ สวัสดีครับ เจอกันแล้วครับกับ Chai channel ครับ อันนี้คือวิธีการแยกต้นกล้านะครับ แยกต้นกล้าใส่กล่องโฟมนะครับ อันนี้คือ นี่ครับ เอาหัวมันเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็วางแช่น้ำไว้เดี๋ยว วางน้ำมัน นี่ครับ ต้องแยกดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาจากฟองน้ำ มันก็สิมี นี่ครับ ก็ต้องครับ ลองเอ็ดช้าๆ ดูตัวนี้ นี่ครับ เอาก้นมันเข้าทางก้นนะครับ นี่ครับ ยัดเข้าไปแล้วก็ให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางครับ ของฟองน้ำเนาะ ก้นถ้วยครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็เอ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ ก็เอ็ดแล้วก็แช่น้ำไว้ครับ นี่คือวิธีการดึงนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ก็แยกมาเลยครับ แยกออกมา ก็ระวังอย่าให้ฮากมันขาดแค่นั้นแหละครับ แล้วก็จับปลายมันเนาะ จับปลายมันยัดใส่ทางก้นถ้วยนะครับเนาะ แล้วก็ดันฟองน้ำให้มันครึ่งหนึ่งครับ มันก็สิพอดีครับนะ แล้วก็พยายามอย่าให้ใบมันหัก อย่าให้ฮากมันขาดแค่นั้นแหละครับ มันก็สิงอกงามปกติครับผม นี่ก็คือมันดนแล้วครับ อันนี้มันเลยใหญ่เนาะ แช่ไว้ดนแล้ว นี่ครับผม ค่อยๆ เอ็ดไปนะครับ ก็เอ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าสิแล้วครับ แล้วก็เอาไปลงกล่องโฟมครับ กล่องโฟมที่เตรียมผสมไว้แล้วนะครับ ผสมปุ๋ย AB ไว้แล้วนะครับเนาะ ก็ให้มันเบิดก่อนครับ สิไปลงโฟมเนาะ ครับ ตอนนี้ก็สิเอามาลงกล่องแล้วนะครับผม ก็คือผมจะบอกวิธีนะครับ ว่าแล้วเวลาเอาลงกล่องนะครับ ให้น้ำเนี่ยมันเพียงครึ่งฟองน้ำพอดีนะครับ อย่าให้มันสูงขึ้นมานี่เลย ถ้ามันสูงขึ้นมาท่วมต้นกล้าเนี่ยมันสิเน่าครับ ให้น้ำ แล้วเวลาเอาลงไปนะ ให้น้ำมันถืกฟองน้ำ ครึ่งฟองน้ำนี่ก็พอครับ มันก็สิพอดีครับ เดี๋ยวฮากตรงนี้มันสิดูดเองครับ นี่ฟองน้ำมันก็สิดูดขึ้นไปเนาะ ก็คือให้น้ำมันเพียงนี้ เพียงก้นอันนี้พอดีครับ ให้มันครึ่งฟองน้ำนี่ครับ ให้มันถืกก้นถ้วยพอดีเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย คันมันสูงกว่านี้เนาะ มันก็สิท่วมฮาก ฮากมันก็สิเน่าครับผม ก็คือให้มันมีอากาศหายใจเนาะ ก็เว้ากันง่ายๆ ครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ เวลาลงไปก็ นี่ครับ หย่อนลงไปเนาะ เวลาหย่อนก็ให้ฮากมันลงเบิดนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นนี่ครับ ให้ฮากมันจุพอดีครับ ก็เป็นกันเสร็จสิ้นแล้วครับเนาะ ก็เรียบร้อยครับผม วิธีการเอาลงแยกต้นกล้านะครับ แยกต้นกล้าลงกล่องนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ก็คลิปนี้ก็สิเบิดแค่นี้แหละครับ ก็ฝากเพื่อนๆ นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube Chai Channel ให้ด้วยครับ ก็อาจจะมีสิ่งดีๆ หรือบ่ดีไปนำก็ติชมกันได้ครับผม ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม